ไอ้อาร์ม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 ไปช่วยพี่ฝ้ายหน่อยเหี้ยด้านบนเต็มเลยสามตัว
พี่ฝ้ายไหวพี่ฝ้ายไหวเชื่อพี่ได้
ไหวเหี้ยแต่หน้าหลังไม่เหี้ยแล้วเอ็นจ่อไอ้วออีกนู่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหเหี้ยไอ้วอต้องยืดจริงอ่ะสัส
พี่ฝ้ายใส่ที่สุดอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าสั่งเล่เลยกู ไอ้เอ้ยอีกโอ้
ไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊ก
เลี้ยวไปตายก่อนนะ
กินแล้วมันนักไม่อ่ะโอ้ดูย ไม่ไก่ต๊อกเลยไก่แบบ ไม่รู้จะไก่ยังไงเลยอ่ะ
ดับปั้นเอ็มโฟกูแล้วโมมึงนี่ตาย
ไปชุบพี่ก่อนไอทีไม่ต้องชุบ
กดไลค์ก่อนดิเดี๋ยว ไอ้กดไลค์ปุ๊บเดี๋ยวจุบปั๊บเลย
พี่ไอ้บุ๊กชุบนะ
กดไลค์ก่อนดิ อย่างนี้แหละมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน บอกเลยไอ้เหี้ยถ้ากูมีโฟนะไอ้เหี้ย กูไม่จุบหรอกไอ้เหี้ยพูดเล่น
ไปยิงตี้นั่นอ่ะโคตรไก่เลย
ปา skill มาผิด เอามันเลยดิถ้าไกลอ่ะ
มึงรอดิ มันสองตัวเอง
ไม่มีของโคโน่หมดละ
ไม่จำเป็นหรอกแบบใกล้ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กเนี่ยไอทีมันไปยืนนิ่งอ่ะแล้วกูยิงดาวไปสองเหลือตัวท้าย
มันอยู่ไหน
การเลยได้ยินเครื่องดีดว่าเครื่องดีดมันดีดไปแล้วมั้ง
มันดีดไปหอดูดาว
โอ้โหพ่อมึงไงควาย
ไม่มีเหรียญแล้วนะ
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
มีไก่ต๊อกต๊อกเลยอ่ะ
มึงดูดีดิแม่งไม่ทำอะไรเลยอ่ะมึงดูดิมันก็หลุดอ่ะโอ้โห ไม่เอาด้วยสักทิ้งเลยทีแม่งไม่ทำอะไรเลย
ดาวนึง
ตายก็เล่นบันนี
โอ้โดนยิงกูตายแล้ว น่า โอ้โหกูดาวกูเสียชีวิตด้วยเฮียโดนระเบิดก็เสียชีวิตเฉย กันเลยนะ
เคลียร์พี่ฝ้ายผมโดน4-1พี่
โดนไก่ลมไหมอ่ะ ที่ไก่มันนั่งอ่ะมันมี แต่ว่าเพื่อนมันปิดอยู่คนเดียว
เฮ้ยเสือฝ้ายกลัวหมดเลย
ไม่ยิงเดี๋ยวเล่นให้ดูที่แม่งสับประมาณกับโลบลากอ่ะ
มา นี่เสือฝ้ายยิงน็อกไปหนึ่งครับจังหวะนี้แล้วดูเหมือนจะมีอีกตัวพี่ฝ้ายมันเล่นขอดนะพี่เอ้ยร้อยนัดปะใช่ป่ะไอ้บุ๊ก
ดาว ร้อยนัดนั่งจ่อไอ้วอลอยู่เนี่ย
จังหวะนี้ทางด้านเสือฝ้ายดูเหมือนจะเห็นแล้วครับตัวที่ขี่รถ มา ไหนวะ
ได้กี่ตัวนะบอกเต็มมั้ง แต่ เราไม่รู้ว่ามีเต็มหรือเปล่า หลังยิงด้วย
จังหวะนี้เสือฝ้ายนี่ไอตัวเนี้ยมันจ่อยวอลไอตัวเมื่อกี้มันเห็น โอ้เต็มเลย
อาร์มไอ้อาร์มไอ้อาร์มไอ้อาร์มไปช่วยพี่ฝ้ายหน่อยเฮียด้านบนเต็มเลยถามตัว
พี่ฝ้ายไหวพี่ฝ้ายไหวเชื่อพี่
ไหวเฮียแหละหน้าหลังไม่เฮียแล้วเอ็นจ่อไอ้วออีกนู่นน่ะ
โอ้ โอ้โหโอ้โหเหี้ยไอวอลต้องเยอะจริงอ่ะสัส
ไม่ใช่แต่ที่สุดอ่ะ
เฮ้ย จังหวะนี้เสือเปิดน็อกไปหนึ่งครับแล้วดูเหมือนด้านหลังจะมีตัวขี่รถมาจังหวะนี้เสือฝ้ายว่าไงเอ่ยเสือฝ้ายว่าไงเอ่ยครับจังหวะนี้แล้วดูเหมือนด้านบนจะน็อกไปหนึ่งแล้วมาเต็มที่ครับแล้วจังหวะนี้เสือฝ้ายเปิดมาคารถ ไม่ดาวครับมีการปาระเบิด
เฮีย ลากหัวดิลากหัวดิ
จังหวะนี้จะ จอยวอเสือฝ้ายโอ้โหเหี้ยเหี้ยนนท์ไอวอเยอะ
แล้วมึงไม่เห็นเหรอ
ลากไม่โดน
จังหวะนี้เสือฝ้ายจะโดน
แล้วมึงไม่เห็นแล้วตัวนี้ลากหัวเมื่อกี้อะ
เสือฝ้ายโดนหน้าหลังเสือฝ้ายโดนหน้าหลังแล้วโผล่มาเสือฝ้ายเปิดเปิดเปิดแล้วเปิดไม่น็อกครับจังหวะนี้เสือฝ้ายไปหันมาปั๊มยาก่อนครับ
ไม่เห็น ออกไป
รอจังหวะโผล่มาอีกทีเสือฝ้าย
ลากโง่แบบ
เสือฝ้ายยังไงเอ่ยเสือฝ้ายเสือฝ้ายรอดูอยู่เสือฝ้าย เสือฝ้ายยังไงเอ่ยจังหวะนี้ ฝ้ายของเรา ดูเหมือนจะโผล่มาพี่ฝ้ายขวาบนพี่
เหี้ยมันวางกับระเบิดนั่นน่ะวัยรุ่น
จังหวะนี้ทางด้านของเสือฝ้ายดูเหมือนจะดันเข้าไปแล้วเสือฝ้ายเปิดหัวไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้เหลือขวาบนขวาบนนั่งเจาะขวาบนนั่งเจาะเสือฝ้ายเปิดโอ้โหแล้วไม่น็อกครับโอ้โห
ตายแล้ว
เปิดหัวน็อกไปหนึ่งครับจังหวะนี้เหลืออยู่ทางด้านหน้าหนึ่งตัวแล้วเปิดหัวแตกครับเรียบร้อยโอ้โห สุดจริงๆครับจังหวะนี้
พี่ขึ้นแล้วอ่ะน้อง